หืมขอนะ เดี๋ยวมาคืน
เฮ้ยมารยาทเธอคบไม่เป็นเหรออุ้ย เฮ้ย
ไกด์ยืมรถหน่อยนะ จะไปซื้อกะหรี่ที่สุพรรณ
ขอยืมกันได้ดูแบบนี้เลยเหรอไอ้ยกรรมกรอะไรวะ
มาทำไม
ไม่อายบ้านโอ๊ย เธอเป็นใครอ่ะ
ฉันนี่แหละแม่หมอไอริน มีอะไรให้ฉันช่วย
คนเดี๋ยวนี้ที่เจอเนี่ยนะมารยาทไม่มีสักคนขอบคุณนี่ไม่เป็นสักคำเดี๋ยวนี้เจอตลอด
เธอต้องการให้คนพวกนั้นตอบแทนเธอสินะ นี่คือหมวกตอบแทน ถ้าเธออยากให้คนพวกนั้นตอบแทนเธอ เธอแค่ใส่หมวกนี้ให้พวกเขาเท่านั้น
มีฝุ่นติดเสื้อเธออะเดี๋ยวเราปัดให้
ขอบคุณนะ ว่าแต่เธออยากให้ฉันตอบแทนอะไรเธอดีล่ะ
อืมหิวน้ำ <coughs> คอแห้ง
นี่
พวกแกรอดูฉันได้เลย เล่นเกมอ่ะคงเมื่อยหน้าดูเลยเนาะเดี๋ยวเรานวดให้มา
วันนี้มาแปลกว่ะ
เป็นไงเรานวดให้สบายไหม
เฮ้ยดีมากเลยอะขอบใจนะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยขอบคุณมากนะที่แกนวดให้เราอะเราอยากตอบแทนแกมากๆเลยอะให้เราทำอะไรให้ไหม
จริงๆก็ไม่ได้อยากได้อะไรแต่ว่าขอเป็นขนมก็ได้แล้วก็น้ำด้วยนะแล้วก็โทรศัพท์แกด้วย
อุ้ยได้เลยเอาโทรศัพท์ไปก่อนนะเดี๋ยวเราไปเอาน้ำขนมให้
ผู้หญิงคนนี้ท่าทางดูรวยถ้าเขาตอบแทนฉันคงต้องเป็นเงินแน่เลย คุณผู้หญิงคะช่วยใส่หมวกใบนี้ให้หน่อยได้ไหมคะพอดีว่าฉันกำลังทดสอบคุณภาพของหมวกอยู่อะค่ะ
อืม แล้วไงต่อเหรอ
เออ เมื่อกี้มีฝุ่นติดอยู่อะค่ะปัดออกให้แล้ว
ขอบใจนะ ทำไมเธอถึงใจดีอย่างนี้ เธอมีจิตใจที่งดงามมากเลยนะ จะเป็นอะไรไหม ถ้าฉันขอตอบแทนเธอ เธออยากได้เงินไหม เธออยากได้อะไรอีกไหม บ้านเธอเล็กจังเลยเนาะ เอางี้ไหม เดี๋ยวฉันซื้อบ้านใหม่ให้ เป็นการตอบแทนเธอดีไหม
อืมเอา
เธอหนาวเหรอ
อืม
ยังหนาวอีกไหม แล้วให้ฉันตอบแทนอะไรเธออีกล่ะ อืม เรามาแต่งงานกันดีไหม
เอ้ยไม่เป็นไรเธอตอบแทนฉันแค่นี้พอแล้วเอาบ้านเอาเงินพอจ้ะ
ทำไมล่ะ ฉันจะได้ตอบแทนเธอทั้งชีวิตเลยไง
ไม่เป็นไรจ้ะ
งั้นเรามาเชื่อมความสัมพันธ์กันเลยดีไหม
ไม่เอา ไม่เป็นไร ไม่ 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 ไม่